สาขาของพี่จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโค้ดเขียนเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ โปรแกรม
ความปลอดภัยของไซเบอร์ก็คือการป้องกันทางการแฮ็กหรือความรู้ว่าข้อมูลของคุณจะต้องรักษายังไงครับวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดของบริษัทหรือว่าสิ่งที่คุณทำครับ
สวัสดีครับ ชื่อพี่เคนนะครับ ชื่อจริงสรันแซ่โฮ อยู่สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมครับ อยู่ชั้นปีที่ 3 นะครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อไอซ์นะครับนายพีรณัฐอุทนันท์นะครับตอนนี้เรียนอยู่ปีที่ 1 สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์มุ่งเน้นความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์และวิทยาการข้อมูลคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมครับ
สาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
คือมันจะเป็นการเขียนโค้ดการเขียนโปรแกรมครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นได้หลายแขนงแล้วแต่ว่าเราจะถนัดยกตัวอย่างเช่นพี่เนี่ยพี่จะเขียนเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน หรือบางคนเนี่ยเขาจะเขียนเกี่ยวกับเว็บไซต์ หรือบางคนอาจจะไปเขียนเรื่องของโปรแกรม หรือไปแบบเป็นอยู่เบื้องหลังของการสร้างเกมก็ได้ครับ
หลักๆก็เรียนกับการเขียนโปรแกรมนะครับแต่เวลาขึ้นชั้นปีสูงๆจะเจาะไปถึงความปลอดภัยของไซเบอร์ก็คือการป้องกันทางการแฮ็กหรือความรู้ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตยังไงให้ปลอดภัยในโลกไซเบอร์ข้อมูลของคุณจะต้องรักษายังไงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียนเกี่ยวกับวิเคราะห์ข้อมูลคุณจะต้องเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลที่ดีอย่างไรคุณจะนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้อย่างไรเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดของบริษัทหรือว่าสิ่งที่คุณทำครับ
เรียนจบแล้วทำอาชีพอะไรได้บ้างคะพี่
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจบไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะทำเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์นี่แหละครับแต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่จะถนัดเรื่องการเขียนแอปพลิเคชันมากกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะแตกแขนงไปทางด้านไหนอย่างเพื่อนของพี่เนี่ยเขาก็จะไปทำเรื่องของเว็บหรือว่าบางคนก็จะไปทำเรื่องของโปรแกรมของคอมพิวเตอร์หรือบางคนถ้าเขามีความรู้เรื่องของธุรกิจนิดหน่อยเขาก็อาจจะไปเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นสตาร์ทอัพของตัวเองได้ครับ
ก็มีทั้ง Front End Programmer Back End Front End ก็คือคนที่ทำแบบหน้าบ้าน Back End ก็คือคนทำหลังบ้านบางคนอาจจะไม่ได้มี logic ที่แน่นหรือไม่ได้ชอบเขียนโค้ดมากก็อาจจะไปเป็น Support หรือว่าเป็น UX UI Design ก็ได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะไม่ถนัด Dev เลยไม่ถนัดดีไซน์เลยก็ไปเป็น Network เป็น Infrastructure วางระบบก็ได้เช่นกันครับ
ทั้งสองสาขามีความต่างกันยังไงบ้างคะ
สาขาของพี่คือวิทยาการคอมพิวเตอร์จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโค้ดซึ่งจะเป็นการเรียนแบบครอบคลุมทุกอย่างแต่ว่าของอีกสาขาหนึ่งที่เป็น Cyber Security มันจะเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยด้านไซเบอร์เพื่อที่จะว่าป้องกันการถูกแฮ็กหรือการถูกเจาะระบบครับยกตัวอย่างเช่นพี่เนี่ยจะเป็นคนสร้างโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับส่วนอีกสาขาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาเขียนโค้ดเกี่ยวกับการป้องกันความปลอดภัยจากคนอื่นที่จะเข้ามาเจาะระบบของเรา
ถ้าเป็นภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ทั่วไปเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับ software develop app develop web develop ก็คือพัฒนาโปรแกรมอะไรต่างๆแล้วก็ network แต่ฝั่งพี่นั้นก็เรียนเหมือนกันใน basic programming เรียนกันทุกอย่างครับแค่จะเจาะขึ้นไปอีกตรงที่ว่าคุณอาจจะชอบด้านแฮกโอเคคุณดูหนังเรื่องการแฮกแบบมันเขียน command line เท่ๆนะครับคุณก็อาจจะมาเรียนด้านนี้มีความสนใจเฉพาะตัวหรือว่าคุณอาจจะแบบลองท้าทายสิ่งใหม่ๆก็คือ Data Science คืออะไรถ้าน้องสนใจก็ต้องลองเข้ามาเรียนดูครับ
ต้องมีพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์มาก่อนไหมคะถึงจะเรียนได้
จริงๆไม่จำเป็นต้องมีครับแต่ว่าต้องมีความสนใจในด้านของด้านนี้พี่เองเนี่ยพี่จะเริ่มจากศูนย์เลยคือพี่เข้ามาโดยไม่มีความรู้อาจารย์เนี่ยเขาก็จะสอนตั้งแต่ศูนย์ไปเรื่อยๆครับแล้วทีนี้มันจะมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะมีความรู้แล้วเขาก็จะเป็นคนคอย support อาจารย์ที่จะมาช่วยสอนเพื่อนๆที่ไม่รู้เรื่องอีกทีหนึ่งครับ
มันมีได้ 2 กรณีครับ คือคนที่มีกับคนที่ไม่มี คนที่ไม่มีความรู้เรื่องโปรแกรมหรือว่าการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ ก็สามารถเรียนได้ในความคิดพี่ เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณสนใจด้านนี้จริงๆ คุณก็เข้ามาเรียน ระหว่างเวลานั้นที่กลับบ้านไปคุณก็ลองทบทวนและศึกษาเพิ่มเติมได้ สิ่งนี้ก็จะทดแทนในเวลาที่คุณไม่ได้เคยได้เรียนรู้มา ก็ทำให้คุณเชี่ยวชาญได้ กับ 2 คือคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว คุณก็จะมีความรู้ในระดับหนึ่งที่เวลาเรียนมันก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น สิ่งนี้ก็จะนำไปสอนเพื่อนๆที่ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ให้เพื่อนได้เข้าใจมากขึ้นครับ
คำถามที่พบบ่อยคืออะไรบ้างคะ
สาขานี้ซ่อมคอมเป็นไหมจบแล้วเนี่ยเป็นคนซ่อมคอมหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรียนเกี่ยวกับการอะไรเรื่องคอมหรือเปล่าคือสาขานี้เนี่ยมันจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหรือก็คือการสร้างอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งในเทคโนโลยีอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Facebook หรือว่า LINE พวกนี้ครับก็จะเป็นเบื้องหลังของแอปพวกนี้เนี่ยก็จะมาจากโปรแกรมเมอร์ครับ
คนรอบตัวพี่จะคิดว่าพี่ต้องซ่อมคอมได้ซ่อมคอมเป็น ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่พี่เรียนมันเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เขียนโปรแกรม เพียงแค่ว่าความรู้ที่เราเรียนมันไปพ่วงเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ด้วย แต่สิ่งที่สาขาพี่สอนนั่นก็คือ ถ้าคุณสนใจเรื่องความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลคุณสามารถรั่วไหลได้ตลอดเวลาอาจจะไปอยู่ใน dark web ก็ได้ และถ้าข้อมูลตรงนี้มันไปอยู่ในสิ่งที่มันไม่สมควรจะไปอยู่ มันจะเกิดอันตรายต่อคุณ สิ่งตรงนี้สามารถแก้ได้โดยคนที่มาเรียนสาขานี้ที่มีความรู้เรื่องควบคุมความปลอดภัยทางไซเบอร์ รู้ว่าจะต้องใช้ยังไง จะต้องป้องกันยังไง รวมถึงนักวิเคราะห์ข้อมูลก็จะสามารถวิเคราะห์ไปได้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องนำข้อมูลนี้ไป predict ยังไง โรคที่เกิดขึ้นมาเราจะต้องแก้ยังไง การขายประมาณนี้เราจะต้องซื้อสินค้าประมาณนี้ ต้องซื้อเท่าไหร่ สินค้าตัวไหนจะขายดีในอนาคต
รีวิวสังคมในสาขาของตัวเองหน่อยค่ะ
จริงๆสาขาของพี่เนี่ยสังคมเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นพี่เนี่ยคือพี่เข้ามาโดยไม่มีความรู้เลยโดยจะมีอาจารย์เพื่อนคอย support หรือว่าคอยสอนในสิ่งต่างๆที่พี่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรครับตอนแรกคิดว่าเรียนยากเพราะว่าไม่มีความรู้เลยแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะอาจารย์เขาก็จะคอยสอนแบบว่าเราทักไปหาส่วนตัวอาจารย์เขาจะตอบแบบตอบเร็วมากคืออาจารย์เขาจะคอยบอกเสมอว่าถ้าไม่เข้าใจอะไรมาเนี่ยก็ inbox มาหาอาจารย์ได้เลยอาจารย์พร้อมตอบตลอดเวลา
เป็นสังคมของมหาลัยแบบทั่วไปเลยครับ มีคนทุกรูปแบบอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอยู่ในสังคมแบบไหน จะเอาตัวเองไปอยู่ในแบบไหน อย่างสังคมพี่เวลามีวิชายากๆที่เป็นเกี่ยวกับโค้ดพี่ก็จะช่วยเหลือเพื่อนๆ แล้วก็จะมีวิชาที่พี่ไม่ถนัดเช่นกัน แต่เพื่อนๆพี่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ เพราะว่าคนเราไม่ได้ perfect คนเรามีความเก่งและความถนัดแตกต่างกันไป อาจารย์ในสาขาพี่นะครับทุกคนที่พี่ได้เรียนมาล้วนแล้วเป็นแต่คนเก่งครับเขาพร้อมที่จะสอนตั้งแต่พื้นฐานจน advance คุณมีปัญหาคุณก็สามารถไปถามอาจารย์ได้โดยตรงที่อาจารย์ไม่เคยปฏิเสธ คุณสนใจเรื่องนี้อาจารย์ก็พร้อมที่จะผลักดันคุณไปถึงในจุดนั้นได้
ฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจในสาขาของพี่ๆหน่อยค่ะ
พี่จะฝากไว้ว่าน้องๆที่อยากจะเรียนสาขาของพี่เนี่ยต้องมีความอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา คือเราต้องศึกษาโปรแกรมที่พัฒนาตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องมี passion ของตัวเองว่าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ ส่วนน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเรียนคณะอะไรนะครับ น้องๆก็ลองศึกษาจากตัวเองว่าตัวเองชอบทำอะไรก่อน แล้วลองไปหาข้อมูลนะครับ มันอาจจะมีสาขาหรือคณะที่ว่าตรงกับใจน้องก็ได้ครับ
จริงๆ แล้วใครๆ ก็สามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องมีพื้นฐานมาก่อน ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษหรือ math เพียงแค่ว่าน้องๆ เข้ามาแล้วน้องกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้มัน และน้องตั้งใจที่จะเรียนรู้มันจริงๆ อย่างสุดหัวใจอะครับ เพราะว่าพี่เชื่อว่าคนที่ตั้งใจทำอะไรด้วยหัวใจจริงๆ ยังไงก็ย่อมประสบความสำเร็จครับ